สวัสดีค่ะ Techyladygogo ค่ะ คลิปนี้นะคะ Techyladygogo ก็จะมาแกะกล่อง QoQoBOX ค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า QoQoBOX คืออะไรก็ขอแนะนำนิดนึงนะคะ QoQoBOX เนี่ยก็คือความงามส่งตรงถึงบ้านคุณนะคะ โดยที่คุณสมัครสมาชิกเดือนละ 450 บาท และแต่ละเดือนเนี่ยทาง QoQoBOX ก็จะส่งพัสดุไปรษณีย์ลงทะเบียน EMS แบบนี้นะคะ มาให้ที่บ้านคุณโดยไม่เสียค่าส่งนะคะ ซึ่งค่าส่งเนี่ยถ้าเกิดว่า ดูจากนี้ก็ 52 บาท การลงทะเบียนก็ดีคือคุณได้รับเร็วแล้วก็มั่นใจว่าส่งถึงมือคุณแน่นอนนะคะ พอแกะกล่องไปรษณีย์ออกมาเนี่ย คุณก็จะพบกับ นี่ค่ะ QoQoBOX นะคะ กล่องสีส้มสดใส แล้วก็มีลายสีเขียวมะนาวนะคะ เป็นลายๆแบบนี้ แล้วก็มีริบบิ้นนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะมี รูให้เราดันออกมานะคะ ดันออกมาแล้วก็ดึงริบบิ้น ก็จะพบกับกล่องด้านในนะคะ นะคะ ในกล่องเนี่ยมันจะมีกระดาษแก้วนะคะ ซึ่งตอน Techyladygogo ได้รับมาเนี่ยมันก็ขาดแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไปรษณีย์รุนแรงกับมันไปหน่อย หรือไม่ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าด้านในเนี่ยบรรจุไปด้วยผลิตภัณฑ์ความงามจนแน่นกล่องนะคะ เนี่ยกล่องด้านนี้ก็ขาด ยังไงฝากทาง QoQoBOX ช่วยตรวจสอบนิดนึงนะคะ พอแกะออกมาเนี่ยก็จะพบกับการ์ดใบหนึ่งค่ะ การ์ดใบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น รายละเอียดผลิตภัณฑ์นะคะ ว่ามันคืออะไรแล้วก็ราคาเต็มเท่าไหร่นะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นจดหมายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านจดหมายนิดนึง สวัสดีค่ะคุณ Techyladygogo สวัสดีค่ะ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ เรื่องสนุกสนุกมันๆเยอะไหมเอ่ย ว่างๆ แท็กรูปหรือเขียนมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ รอฟังอยู่ค่ะ แต่คงมีเพื่อนอีกหลายๆคนบ่นว่าเจอทั้งแดดทั้งลมทั้งคน เที่ยวสนุกปั๊บ ก็ต้องกลับมาคืนความสวยให้ตัวเอง แหม เรื่องเล็กน้อยเองนะคะ อย่าท้อไป ปวดหัวใจเปล่าๆ เรามา pamper ตัวเองและ recover ตัวเองกับเราดีกว่า เดือนนี้มีของ beauty หรูๆ และ exclusive สุดๆ มาให้ทุกคนลองใช้ เราเลือกมาอย่างดีสำหรับอากาศร้อนในช่วงนี้โดยเฉพาะ ถ้าใช้ถูกใจแล้วแบบว่าโอมากๆเลยก็อย่าลืมมา แชร์ความดีความชอบให้รู้กันบ้างนะคะ Enjoy กับของ Beauty และ Take Care ตัวเองค่ะ จาก QoQoBOX นะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีเพื่อนสาวห่วงใยคอยเขียนจดหมายมาหาเราทุกเดือน แล้วก็ส่งกล่องของขวัญมาให้นะคะ ชอบ กล่องของขวัญเพราะว่า มันย้อนไปเหมือนกับสมัยเราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราได้ของขวัญ จริงๆสมัยนี้เราก็ยังได้อยู่เนาะ พอเวลาได้ของขวัญเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าในกล่องมีอะไรใช่ไหมมันก็ตื่นเต้น เราก็ต้องมาแกะกันดูใช่ไหมคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็น ห่อเป็นกระดาษสีม่วงอีกทีนึง นี่เป็นกระดาษแบบ กระดาษเรียกไม่ถูกอะค่ะ แล้วก็โบสีทองนะคะ เดี๋ยวขอแกะกันดูกันเลยนะคะ ชิ้นแรกเป็น Perfume Body Cream นะคะ ครีมทาผิวตัวชนิดครีมค่ะ Sexy Me by Patcharapa นะคะ รู้สึกว่า QoQoBOX คราวนี้เปิดกล่องมามันหอมเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นน้ำหอมในกล่องหรือว่าเป็นเพราะว่าครีมตัวนี้นะคะ เวลาทาครีมแล้วต้องทำท่านี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนไหมคะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นขนาด 150 มิลลิลิตร เป็นขนาดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปใช้แล้วเป็นแล้วดียังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ หอมจัง ต่อไปนะคะชิ้นที่2ค่ะ Shea Butter นะคะ 10% คอลลาเจนจาก Pranali ค่ะ อันนี้เป็นหลอดกระทัดรัดนะคะ ชอบอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาใส่กระเป๋าพกง่ายดี ชิ้นที่3เป็น Facial Mask เป็นมาสก์หน้าของ Anne Semonin ค่ะนะคะ เปิดออกมาด้านในเนี่ย ก็จะมีบรรยายสรรพคุณว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ แล้วก็มีมาสก์หน้าทั้งหมด 4 ซอง ซองละ 7 มิลลิลิตรนะคะ ก็คือแบบแล้วแต่ว่า คุณของผิวของคุณเป็นแบบไหนก็สามารถที่จะเลือก มาพอกหรือว่าผสมกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอเอาไปใช้ก่อนแล้วจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ชิ้นที่ 4 กันนะคะ ชิ้นที่ 4 เป็น ซอง 4 ซองนะคะ แล้วก็ผูกโบสีส้มไว้แบบนี้นะคะ พอแกะซองออกมาเนี่ย ก็จะมี 4 ซอง ยี่ห้อ Herb นะคะ Daily Bliss for your body and soul Pampering เป็น Spice and Shine Gel Body Scrub ค่ะ เป็นครีมขัดตัวนะคะ 4 ซอง ซองละ ไม่ได้ซองละ 5 กรัมค่ะ ไปชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็น เจลล้างหน้าค่ะ Yoga Line Mild Facial Cleanser นะคะ จาก Skin Exercise ค่ะ กลิ่นอ่อนๆนะคะ แบบว่า ธรรมชาติธรรมชาติ ขนาด 20 มิลลิลิตรนะคะ หมดแล้วในกล่อง มีสติกเกอร์อีกอันนึง เอาไว้สำหรับแปะกล่องนะคะ ว่าเดือนไหนเป็นเดือนไหนแล้วเอามาซ้อนๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ Techyladygogo ขอไปลองใช้ก่อนนะคะ ถ้าถามว่าทำไม Techyladygogo ถึงสมัคร QoQoBOX อันดับแรกเลยก็คือรู้จักมาจากป้าพิมพ์นะคะ ดูวิดีโอบล็อกของเธอแล้วรู้สึกว่าอยากลองใช้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสมัคร 450 บาท ถามว่าแพงไหม สำหรับสินค้า tester บางทีก็รู้สึกว่าแพงเหมือนกันแต่ว่าพอมาดูของข้างในเนี่ยคือว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยแล้วก็ส่งตรงถึงบ้านไม่ต้องออกไป ให้ร้อนนะคะแล้วก็ มั่นใจว่าเป็นของแท้ถ้าเกิดว่าไปซื้อตามที่วางขาย ตามแผงเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันของหมดอายุหรือเปล่าของปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ส่งมาเราก็รู้สึกว่า ดีเหมือนกันได้อารมณ์แกะของขวัญอย่างที่บอกแล้วก็ ไม่ต้องไปคอยเลือกคอยอะไรเขาจะคอยอัปเดตความงามมาให้เราอะนะคะแล้วก็ ชอบอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เป็นคนชอบทำ beauty blog นะคะทำวิดีโอบล็อกทำ beauty เขียนอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่า ดีเหมือนกันนะเราได้ลองของใหม่ๆโดยที่ไม่ต้องคอยไป หาซื้อเขาก็ส่งมาให้ที่บ้านเลยแล้วก็ถ้าอันไหนชอบก็ไปซื้อใช้อันไหนไม่ชอบก็ เอาไปทิ้งก็ได้อันกระจิ๊ดเดียวเองหรือว่าไปแบ่งความงามให้เพื่อนๆก็ได้นะคะแบบเพื่อนสาวอะไรเงี้ยเอาไปลองใช้กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเกิด สมัครสมาชิกกับ QoQoBOX เนี่ยเราจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับความงามไม่ขาดนะคะแล้วก็ทาง QoQoBOX เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมดีๆชวนไปทำด้วยกันนะคะอย่างล่าสุดเนี่ย ทาง QoQoBOX ก็บอกโกโก้ชื่อพ้องกันเลยนะคะ QoQoBOX โกโก้ เชิญคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจจะร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ให้เขียนอีเมลมาหา techyladygogo@gmail.com ก็ได้นะคะเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับ2อย่างก็คืออันดับแรกก็คือ เวิร์กช็อป เกี่ยวกับขนตาปลอมค่ะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับทาเล็บนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนใจก็เขียนอีเมลมานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารวบรวมคนครบเราก็จะได้เปิดเวิร์กช็อปกันนะคะ วันนี้ Techyladygogo ขอลาตัวไป Sexy Me แล้วก็ลองใช้ของเหล่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ